ก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับครูคอม Diary นะครับ ไม่ใช่ เพราะว่าผมทำตอนที่ผมทำสองอย่าง story กับ Diary นะครับก็ อาจจะมีสับสนบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับ วันนี้ก็ เป็น EP ที่ห่างจาก EP ที่แล้วค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่า ผมมีอะไรที่ต้องทำค่อนข้างเยอะ มันเป็นช่วงปิดเทอมต้องตัดเกรด นั่นนู่นนี่ส่งเด็ก แล้วก็ มีหลายอย่างที่ต้องทำเพราะว่า มันก็ต้องแบบมันปิดเทอมนานนะครับ ก็ ต้องเก็บของกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้าน ที่กาฬสินธุ์นะครับ ก็ นั่นแหละ พอดีว่า ผอ.เขาให้ธุรการเนี่ยจัดการเวร นะครับ แบ่งเวรให้ผมเข้าเวรในช่วงวันที่1ถึง4แล้วก็พักยาวๆมาจนถึงวันที่20ประมาณ22นะครับ ถึงจะได้กลับไปเข้าเวรใหม่ก็คือ ปกติจะเข้าสลับกันใช่ไหมครับ แต่มันมีผู้ชายแค่3คนทั้งโรงเรียน ถ้าเข้าสลับกันนี่คือไม่ได้กลับบ้านนะครับเขาก็เลยแบ่งอย่างนี้ให้ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับ ที่ นั่นแหละได้อยู่บ้านนานหน่อย วันนี้ก็ สงกรานต์แล้ววันที่12นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับที่ ยังอยู่ด้วยกันเนาะก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาเรื่อยๆช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ เพื่อนๆหลายคนเขาก็ไปเที่ยวกัน ซึ่งผมก็ยังไม่ได้มี plan จะไปเที่ยวไหน เพราะว่า ก็มันโควิดด้วยอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ครอบครัวผมส่วนใหญ่ก็แม่ก็ยังทำงานอยู่เลย แม่เป็นคุณครูที่ ศูนย์อนุบาลเด็กเล็กของ อบต.ของที่หมู่บ้านอยู่เนี่ยนะครับ แต่ว่า โรงเรียนอนุบาลศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเขาไม่หยุด เพราะฉะนั้นแม่ผมก็ยังต้องทำงานอยู่ จะหยุดเฉพาะวันจะหยุดน่าจะวันที่13เป็นต้นไปนะครับก็นั่นแหละ ถึงจะได้อาจจะได้ไป อาจจะแค่ขับรถไป ที่แบบ ไม่ค่อยมีคนนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น หรือไม่ก็ไปทุ่งนาไปอะไรไปหานั่งกินข้าวกัน ชมบรรยากาศชิวๆเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ปิดเทอมนี่บางคนเขาก็ หาอะไรทำเพื่อนอย่างเพื่อนผมเนี่ยหลายคนเขาไปทำงานนะครับ ในช่วงปิดเทอมรับจ็อบเสริม บางคนก็ไปเปิดติวเปิดอะไรนั่นนู่นนี่ก็ โอเคนะครับเขาก็หาตังค์ใช้ในช่วงปิดเทอมด้วยก็ มีรายได้เพิ่มมาด้วยก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ส่วนตัวนั้นผมแล้ว ผมไม่ได้หางานทำเพิ่มครับ ปิดเทอมสำหรับผมก็คือ น่าจะเป็นปิดเทอมครั้งที่2มาที่ได้บรรจุเป็นครูมา ผมก็อยากที่จะพักผ่อนให้มันเต็มที่นะครับ เพราะว่าเวลาไปทำงานเราก็จะทำได้ เต็มที่เพราะเราพักมาเพียงพอแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็จะเตรียมพวกแผนพวกสื่ออะไรไว้ใช้สอนในเทอมหน้าด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ปิดเทอมรอบนี้คือ อยู่บ้าน เล่น เล่นสนุกอะไรไปนั่นนู่นนี่อยู่บ้างร้องเพลงเล่นกีตาร์บ้างนะครับมาทำคลิป แล้วก็ สิ่งที่ผมเลือกที่จะทำในตอนปิดเทอมก็คือผมไปซื้อไอ้นี่มาครับ มันก็คือเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั่นแหละครับซึ่งจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมโตแล้วทำไมยังมาเล่นเกมอยู่นะครับเป็นฮอดครูบาอาจารย์ เป็นถึงครูบาอาจารย์นะครับทำไมยังต้องมาเล่นเกมอยู่ ผมมองว่าเกมมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับซึ่ง ลองคิดดูนะครับอันนี้คิดในมุมผมนะตอนเด็กๆเนี่ยผม เป็นเด็กที่อยู่บ้านนอกอะครับมันไม่มีโอกาสได้ไปเจอ เกมอะไรดีๆเลยการละเล่นของพวกผมสมัยก่อนจะมีอะไร มันจะมี ม้าก้านกล้วยเอาก้านกล้วยมาทำเป็นม้าแล้วก็ เชือกผูกโยง ใส่เข้าไปข้างหลัง นะครับแล้วก็เอาก้านกล้วยมาตัดประมาณยาวประมาณนึงแล้วก็ เฉือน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 ข้างบนแล้วก็งัดมันขึ้นมาแล้วก็ทำเนี้ย มันเป็นการละเล่นสมัยก่อนนะครับซึ่งมันไม่มีโทรศัพท์มันไม่มีอะไรเลยมันเล่นได้แค่นี้นะครับเล่นอันนี้ ผมไปเล่นขายของแต่ที่บ้านจะเรียกว่า ของเฮี้ยนหน่อยนะครับเล่นขายของ กับเพื่อนผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่แต่เพื่อนผู้หญิงแถวนี้ไม่มีเพื่อนผู้ชาย ก็คือมันไม่มีอะไรเลยก็กระโดดยางเป่ากบตบเอาซื้อการ์ดมาตบ ซื้อแบงก์กาโม่แบงก์ปลอม มาแลก ตบใครตบชนะนั่นนี่เป่ากบชนะเอาเงินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเล่นได้แค่นั้นมันไม่มีอะไรซึ่งพอโตมาจุดหนึ่งเราไปเจอร้านเกมที่เป็น PlayStation อะไรเกมคอนโซลนี่แหละเครื่องเล่นเกม ตามร้านแล้วชั่วโมงละ20 บาทเราก็ไปกับเพื่อนคนละ10 บาทไปเล่นชั่วโมง2 ชั่วโมง คือมันให้ความสุขกับเราได้นะตอนนั้น แล้วมันก็เป็นอะไรลึกๆในใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็อยากครอบครองอยากมีมันเล่นที่บ้านเงี้ยครับก็เลย ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อมาเล่น นะครับมันก็ ราคาไม่ได้สูงมากเพราะว่าผมมี MacBook อยู่เครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้เอาไว้ใช้ ตัดคลิปลง YouTube นี่แหละซึ่งเวลาทำงานผมจะทำในเครื่องนี้ นะครับส่วนทำงานที่เป็นเอกสารเกี่ยวกับพวก Word Excel PowerPoint อะไรต่างๆของโรงเรียนจะมีแล็ปท็อปให้เครื่องหนึ่งก็จะใช้คอมแล็ปท็อปของโรงเรียน ในการจัดการเอกสารพวกนั้นเพราะฉะนั้นผมเลยไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อ PC เพิ่มนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าซื้อ PC มันน่าจะหมดเยอะครับกว่าจะซื้อเคสซื้อ CPU ซื้อการ์ดจอมันน่าจะหมด 2-3 หมื่นเลยก็เลยตัดสินใจซื้อคอนโซลเอาไว้เล่น ว่างๆครับถ้าวันไหนมีเวลาเยอะหน่อยก็เล่น แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เล่น นะครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นกิจกรรมช่วงปิดเทอมของผมส่วนใหญ่ก็น่าจะหมดไปกับการ เล่นเกมนั่นแหละซึ่งอันนี้ผม อาจจะเพราะบางคนก็อาจจะมองว่าเล่นเกมมันไม่ดีนะครับ ผมเชื่อว่ามันอยู่ที่คนนะครับ ถ้าเราแบ่งเวลาได้ ทำอะไรก็ตามมันโอเค แต่ถ้าเราแบ่งเวลาไม่ได้ไม่ใช่แค่เล่นเกมครับ ทุกอย่างในชีวิต ถ้าเราทำงานเยอะเกินไป มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเรานอนเยอะเกินไปมันก็ไม่ดี ถ้าเรากินเยอะเกินไปมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเยอะเกินไปมันไม่ดีครับ แต่กลับกันถ้าเราทำอันนี้อย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วเรา balance ชีวิตเราได้ อย่างนี้ผมโอเคละแล้วความสุขของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ คนบางคนอาจจะมีความสุขกับการไปออกกำลังกาย บางคนอาจจะมีความสุขกับการได้ออกไปกิน บางคนอาจจะมีความสุขกับการได้อ่านหนังสือ ส่วนผมอาจจะมีความสุขกับการได้เล่นเกม แต่มันก็แค่ในจังหวะที่ผมต้องการที่จะพักผ่อนผมถึงเล่น นะครับ แล้วทีนี้มีงานผมทำไหมจานก็ล้างผ้าก็ซักเหมือนเดิม บ้าน ทำความสะอาดบ้านก็ทำมีงานอื่นที่ จะต้องทำก็ทำ นะครับ มีเวลาว่างก็มาเล่น เท่านั้นเอง มันคือความผ่อนคลายของแต่ละคน เพราะฉะนั้น อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับนี่ไม่ได้ว่ากัน แล้วก็ผมมองว่า ทักษะอะไรก็ตามที่เรา ไม่เคยทำแล้วเราต้องมาฝึกทำมันบ่อยๆ มันจะทำให้เราเรียนรู้ skill หรือทักษะอะไรเพิ่มสักอย่างหนึ่งที่มันจะจำเป็นต่อเราในอนาคต เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละ ใครที่กำลังว่างอยู่ก็ หาอะไรทำนะครับ ถ้าไม่อยากหาอะไรทำก็ นอน พักผ่อนในช่วงปิดเทอมนะครับ ก็ นั่นแหละ ก็น่าจะยังไม่มีอะไรมั้งปิดเทอม แล้วก็ เรียกบรรจุ ขอนแก่นก็เพิ่งเรียกรอบแรกไป6คนนะครับ ยังไม่ได้มีเพิ่มนะครับ ก็ นั่นแหละ ก็ลองมารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ปิดเทอมนี้ก็น่าจะเดี๋ยววันที่22ก็กลับไปเข้าเวรละ ก็ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาอัปเดตชีวิตให้ฟังว่า ช่วงปิดเทอมนี้ผมทำอะไร นั่นแหละ ผมเป็นคน ขวางขวางโลกหน่อย เข้าไปหางานทำผมไม่หางานทำผมหาเกมเล่นนะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมแล้วผมค่อยไปทำงานดีกว่า นั่นแหละ ผมสะดวกแบบนั้น โอเคครับ ก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันฮะ